วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพาญาติโยมมา ทัศนศึกษาที่ป่า Watprodket ช่วงตอนเย็นตอนนี้เวลาหกโมงเย็นกว่าแล้ว หลังจากที่ ได้พาญาติโยมไปชมสถานที่อื่นๆ หน้าวัดบ้าง ในเขตบัฟฟาโล บ้างที่ไหนต่อไหนมา นี้ก็เลยพาญาติโยมมาชมสถานที่ของ Watprodket บ้างนะ ก็เป็นการปรับธาตุปรับขันธ์เดินออกกำลังกาย ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่เรามี พื้นที่ตรงนี้นอนเนื่องมาหลายสิบปีแล้วญาติโยมนะ บนเกาะแกรนด์ไอแลนด์บัฟฟาโล บนเกาะแกรนด์ไอแลนด์อย่างเดียวเนาะบัฟฟาโลอยู่นอกเกาะ นี่คือสภาพป่า ตอนนี้ณขณะนี้ ก็มีเส้นทางที่ทางคณะสงฆ์ตัด ให้ญาติโยมเข้ามาชมสะดวกสบายแล้ว ส่วนโซนนี้ก็อนุรักษ์ไว้ให้สัตว์อยู่นะ ให้พวกกวาง พวก กระต่าย พวกนกพวกหนูอยู่เนาะ ก็จะไม่ทำให้สะอาดทั้งหมดนะ วันนี้เราก็ขอมาเยี่ยมป่าทักทายป่าและก็ทักทายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ญาติโยมจะสังเกตว่าจะมี สัตว์กลางคืน ร้องทักทายเรา คล้ายๆกับจักรจั่นเหมือนกัน ไอ้ที่เราเห็นต้นไม้ที่เปลี่ยนสี ตรงนั้นเนี่ย เขาสวยแต่รูปนะญาติโยมนะ แท้ที่จริงแล้วเขามาในคราบของผู้ร้าย ในแต่งตัวเป็นพระเอกแต่ว่า ตัวเขาจริงๆนั้นก็เป็นพืชพิษนะ เรียกว่า Poison Ivy ถ้าญาติโยมเห็น แบบนี้ที่อเมริกาอย่า อย่าผลีผลามเข้าไปจับเลยทีเดียวนะเพราะถ้าไปโดนแล้วมันจะคัน แดงเถือกเรียกว่าอย่างนั้นได้เลย อาตมาภาพเห็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะ คล้ายๆจะเป็นผลไม้ แอปเปิลป่า เดี๋ยวจะพาญาติโยมไปชมใกล้ๆ ก็ยังพอมีพื้นที่ให้เดินได้อยู่ญาติโยมนะ ยังไม่รกเกินไป สถานที่ตรงนี้ถ้า ญาติโยมท่านใด กล้ากล้าหน่อย ในช่วงหน้าเห็ดมาหาเห็ดก็จะ ได้เห็ดไปกินเยอะเหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่ ก็จะไม่ค่อยมีญาติโยมมาเท่าไหร่นัก โอ้โห ญาติโยม แอปเปิลป่าต้นนี้ ย่ำแย่เลยนะออกลูกซะเต็มเลย ตกลงมันแอปเปิลป่าหรือเปล่านะหรือว่าลูกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน เออแปลกดีนะ เนี่ยเห็นไหมญาติโยมธรรมชาติมันก็ให้ความแช่มชื่นเบิกบาน จิตใจนะนี่นะ ญาติโยมว่าเป็นผลอะไร เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆให้ดูนะ ดูสิ ปกติก็ไม่ค่อยเข้ามาเจอเท่าไหร่นะ เขาน่าจะเกิดหลายปีหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้ามา วันนี้ก็เลยพาญาติโยมมาชมป่า Watprodket ผลไม้ก็แดงนะ แล้วก็ใบไม้ก็เริ่มจะแดงจะเปลี่ยนสีแล้ว ถ้าถามว่าอยู่ไกลจากกุฏิ Watprodket หรือเปล่าก็ไม่ไกลนะ ไม่ไกลญาติโยม ใช้เวลาเดินน่าจะประมาณ สิบยี่สิบนาทีก็ถึง อาตมาจะไปไหนดีเนี่ย โอ้โหมัวแต่ฝอยไม่ดูทาง เนี่ยญาติโยมในป่าก็จะมีธรรมชาติ แสดงสัจธรรมความจริงให้เราเห็นเนี่ยอย่างไม้ต้นไม้ต้นนี้เขาเคย ยืนเด่นตระหง่านเป็นประธานต้นไม้อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว ตอนนี้เขาหมดอายุเขาก็ล้มลงมาแบบไปไม่สั่งไม่ลาเลยคนเดียว เรียกว่าตายโดดเดี่ยว ตรงนี้เราก็จะได้ธรรมะที่พระเจ้าตรัสว่า อจิรังวัตยังกายโยกาย ไม่นานหนอกายนี้จะนอนนิ่ง กายจะทิ้งตนลงแคร่นอนเพรา บนกองซากกากดินถิ่นพระสุธา ดุจ ดุจลูกขา คือต้นไม้ไร้คนมองนะญาติโยมนะนะลืมกรอนไปซะอย่าง ซะอย่างนั้นแหละนะญาติโยมนะลืมกรอน ไม่นานหนอกายนี้จะนอนนิ่ง กายจะทิ้งตนลงแคร่นอนเพรา บนกองซากกากดินถิ่นพระสุธา ปราดวิญญาดุจท่อนไม้ไร้คนชมเห็นไหมญาติโยม มันจะมีอเปตวิญญาโนอยู่เนี่ยถ้านี่คือผลดีของบาลี ถ้าเราลืมบาลีแล้วก็ จะพูดไปได้มั่วได้ นี่คือความสำคัญของบาลีญาติโยมนะ ถ้าลืมบาลี ธรรมะมันก็คลาดเคลื่อนไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้น นักปราชญ์ท่านก็เลยบอกว่าถ้าจะสื่ออะไร ก็ต้องสื่อด้วยบาลี บ้างนะเพื่อจะได้ธรรมะจะได้ไม่คลาดเคลื่อน ยังไงก็ยังยืนหยัดยึดโยงกับบาลี พระไตรปิฎกญาติโยมนะ เราจะทิ้งหลัก อย่างเมื่อตะกี้นี้อาตมา ไม่ได้นึกถึงบาลีไง เออพอบาลีบอกว่าอเปตวิญญาโนแค่นั้นแหละรู้เลยว่า ดุจท่อนดุจดุจท่อนไม้ที่ไร้วิญญาณ ปราศจากวิญญาณ เนี่ยเห็นไหมญาติโยมนะเป็นธรรมจารย์ด่วนในวันนี้ ญาติโยมก็ ถ้ามีคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันไปนะญาติโยมนะ นี่คือเส้นทางที่เดินทางกลับนะญาติโยม เนี่ยเส้นทางเดินทางกลับได้ ป่าป่า Watprodket ป่า Watprodket ตอนนี้มี ทั้งทางเข้าทางออกนี่สะดวกสบายแล้ว มีหลายเส้นทางแล้วญาติโยมนะ เออเมื่อวานนี้ ได้ข่าวได้ข่าวว่ามีแสงเหนือมาเยี่ยมหรือ ประเทศไทยเรามีหรือเปล่านอกแสงเหนือแต่ที่อเมริกา แทบทุกรัฐมีแสงเหนือขึ้นมา เห็นโยมเขาถ่ายโชว์กันเต็มเลยแต่อาตมาไม่รู้ก็เลยไม่ได้ถ่าย เอ่อปรากฏการณ์เดี๋ยวนี้มันแปลกๆญาติโยมนะ บางทีเราชื่นชมแต่ ถ้าเจาะ ค้นสืบค้นจริงๆอาจจะเป็นสัญญาณไม่ดีก็ได้ที่ทำให้ท้องฟ้าเป็นไปทั่วอย่างนั้น นะซึ่งมันไม่ใช่สถานที่จะมาเกิดแสงเหนือนะ เออถ้าเป็นทางโน้นสวีเดนก็ไม่ว่านี่ทางอเมริกา บางทีมันก็อาจจะธรรมชาติอาจจะเตือนภัยให้เราก็ได้ นะ ธรรมชาติเตือนภัยส่งแสงส่องแสงมาเตือนภัยเราบนท้องฟ้าก็ได้ อ่าอันนี้อันนี้คือเราก็ยังไม่ฟันธง แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ประมาทญาติโยมนะ เราเห็นอะไรเราก็ใช้สติพิจารณา อย่าพลีพราม สนใจได้ปลื้มทุกอย่างก็ไม่ดี ทุกอย่างก็มี ทั้งโทษทั้งคุณ ก็เป็นธรรม ยาตราธรรมจารด่วน ธรรมทูโกในวันนี้ เป็นการต้อนรับญาติโยมที่ตื่นมาจากประเทศไทยกำลังตื่นนอน ที่อเมริกาก็กำลังเข้าสู่ที่นอนญาติโยมนะ กำลังเสร็จจากการงานอนุโมทนาบุญ ตอนนี้ญาติโยม Watprodket นำโดยพ่อคำเพชรแม่คำพันธ์ แล้วก็ตระกูลลูกหลานแม่คำพันธ์พ่อคำเพชรได้มาเตรียม สถานที่งานกฐินนะ มาเตรียมความพร้อมมาทำพุ่มดอกไม้ พุ่มเงินพุ่มทอง ในการที่ทอดกฐินในวันที่ยี่สิบก็ขอเชิญญาติโยมนะที่อยู่ใกล้